อุ๊ยลืมกด ตอบเลย พี่ผักชีก็หาเรื่องคุยกับกูได้เนอะจนกูแบบไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว <laughs> มันก็ยังหาเรื่องคุยได้
เขาอยากอยากคุยมึงกับมึงมาก
ใช่มึงกูไม่เข้าใจแล้วกูบอกว่าเออทำไมไม่ปัด Tinder ต่อล่ะ นางบอกว่าอ๋อนางลบไปแล้วแล้วกูแบบ เออไม่ปัดต่อละจะได้มีคนคุยหรือมึงคุยทีละคนคะ กูนี่คุยทีแบบเออ <laughs> สับรางไม่ทัน แต่ตอนนี้ก็มีแค่พี่เขานะ เพราะไม่รู้จะคุยกับใครเพราะคุยกับคนนี้ก็เหนื่อยแล้วอีสัตว์
ๆ
ผักชีที่ชอบปลุกกูเหลือเกินตอนแปดโมงเจ็ดโมงเนี่ยอีสาน
เขารู้
ว้าวด่านที่ผมชอบ
เขารู้หรือยังว่ามึงไม่อยู่จีนจริง
ใช่เขารู้เขาเลยใช้ภาษาอังกฤษแทนภาษาจีนซะส่วนใหญ่
ๆอ่า
แบบขอบคุณที่มึงยังแบบว่า
อุ้ยเนอะสึกแล้ว
เนิร์ดอีกแล้วเหรอ
มีเฮกลูนกูอยู่กับเจคเอ้าเจคเดินมาก้มหน้าใส่กูแล้วก็หลุด
ไม่อยู่กับกูอ่ะ
กูไม่รู้ว่าเขาออกเขาหลุดหรือว่าเขาออกเพราะเจอ
กูชอบ
Nurse อะ
แสดงว่าภารกิจเนิร์ดก็ต้องเยอะดิ
ไม่รู้เหมือนกันวะอาจจะเป็นไปได้
อยากซ่อมลานประหารจัง
มันคือคนที่ย่ออยู่ใช่ไหม อ๋อมึงซ่อมแล้วใช่ไหม
กูซ่อมค่ะละ เมื่อกี้
เราอยู่ข้างๆกันเลยอะ
ย่อย่อ มึงอยู่ตรงนู้นเหรอ
อยู่ด้านซ้ายมึงอะ
ทำไมมาล่ะ อุ้ยมีโลนด้วย
ใช่ไม่รู้
ไอ้เหี้ยเขารู้หมด
มึงวิ่งไปทางอื่น เพื่อนกูจะมาเสร็จแล้ว
อ้าว
เขามาหากูเลยเนี่ย
อ้าวเหี้ยขอโทษ
โอ้แต่กูเห็นกูเห็นเฮกเขาเห็นเฮกเขาอยู่เครื่องอยู่ข้างเครื่องกูเลย
ได้
กูวิ่งมาหามึงอยู่นะ
ต่างคนต่างวิ่งมาหากันละกัน
<laughs> จริง อย่าเฝ้าเลยนะอย่าเฝ้าไอ้เครื่องนั้นเลยนะกูจะไปถอนตัวเทม เหมือนจะเฝ้าเครื่องนั้นนิดๆนะเนี่ยไม่ยอมไปสักทีนะ
โซนนู้นอุ้ยน้ำลายไหลเลยเฝ้าโซนนู้นชิบหายเลย
เนี่ยเขายังเฝ้าเครื่องกูอยู่เลยอ่ะเขาน่าจะ
เขาเฝ้าเครื่องกูเช่นกัน
อืมเขาน่าจะเห็นแหละว่าแบบ
เขาน่าจะรู้อะ
ตรงนั้นมีมีนี่เขาอ่ะ อุ้ยบิงมาแล้วเหรอ บิงไปจริงเปล่า
กู จิว เฮ้ยไม่โดนไม่โดนวายวายเธอมันไม่โดน วายเธอมันไม่โดน เธอมันไม่โดน วาย
อย่างน้อยเฮกพังละ
เธอมันไม่โดน
ว้าวเสร็จอย่างน้อยเสร็จครึ่งหนึ่งว่ะ
อ้าเธอจะ จะจะวิ่งมาตรงกูทำไม สวนทางกันเฉย
เนียขอห้าเครื่อง <laughs> เดี๋ยวกูไปลานประหารต่อถ้าซ่อมเครื่องนี้เสร็จแล้ว
สงสารเดียเลยอะ เดียแบบเอาอีนี่อยู่ตรงนี้พามาหากูอีก
โดนเนียโดนนะ
กูว่ากูจุกนานอยู่นะ อุ้ยผมมาได้แบบเครื่องหนึ่งเต็มเต็ม
มีวอลถามปะ
กูมี
กูมีแต่ฮิวเร็ว
แต่กูซ่อมเครื่องอยู่อะ
ต้องได้แต่กู
เขาผ่านกูไป
มึงอยู่ไหนมึงซ่อมอยู่ตรงไหน
กูซ่อมอยู่ฝั่งเดียวกันเลยกูซ่อมอยู่หน้าร้านเหล้าอ่ะ
อืมสปรินกูยังไม่มาด้วยดิ
กูไปช่วยแล้วก่อนแล้วกัน
กูมาแล้วอ่ะแต่ว่า ไม่มีวอลไทม์อ่ะเฮียแล้วเขาอยู่ใกล้อ่ะ
อ๋อ
มึงน่าจะต้องมาช่วยอ่ะเดี๋ยวกูกูกูล่อให้
ได้ เอาเฮียเขาเจอกู
อ้าว
ไม่โดนฉันหรอก <laughs> เธอไม่โดนฉันหรอก เอาไม่เอากู เห็นว่ากูจุกเก่งละสิ <laughs> สงสารเนียจัง กูสงสารย้ายแป๊บนึงเก็บตีน ไม่งั้นมันยึกยึกยักยัก
กูฮิวเนียอยู่ ขอให้ไม่มีเนิร์ดคอลลิ่งเออไม่มีมั้ง
เหมือน นางไม่เอากู กูไม่ได้จุกได้แค่จังหวะมันจุกได้นะเธอ
<laughs> เดินผ่านกูไปทีกูเป็นเครื่องมา
ยังไม่ทันได้วางไม้ด้วยนะประเด็น
เขาไปหามึงอยู่อ่ะ
ว้าย อ้าวเฮียโดนแล้ว
อ๋อมีคนโดนตี เขากลับไปเตะเครื่องเหรอเอาไม่กลับไปหามึงอ่ะ เอาเตะเครื่องละ เดี๋ยวเป็นไปได้กูจะไป
เครื่องแต่เครื่องเมื่อกี้ดีใกล้เสร็จแล้วอ่ะ
เออเป็นไปได้เดี๋ยวกูจะไป สานความฝัน
เขาอยู่ไหนวะ
เขาอยู่หน้าร้านเหล้า กูมาซ่อมให้ละ
จะตึงปุงเชะมาก ไม่มันเป็นทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
กูแม่ง
เขาเป็นกลับมาเหรอ
เสี่ยงตายชิบหายเลย
เขาหากูไม่เจอเหรออ๋ออย่างนี้ก็ได้วะ เนี่ยน่าจะซ่อมอยู่แหละ
ไม่ฮิวกูอยู่
อ๋อ
เราต้องไปซ่อมฝั่งนู้นนะเนี่ยเธอ
บินขึ้นมาบนลานเหล้า
เฮ้ยผมก็จุกไม่แย่นะเธอผมก็จุกไม่แย่นะเธอ มาหากูสิ หากูสิไม่เจอกูอีก วาย
เขาอยู่แบบเขาอยู่ใกล้กูอะไม่รู้ว่าเห็นกูหรือยัง
เขาอยู่ร้านเหล้า
เออกูอยู่ร้านเหล้าเนี่ย เพราะเหมือนจะไปแล้วไป ลานประหาร
ไปร้านอาหาร
แต่เขาน่าจะหันมาเห็นกูเร็วๆนี้แล้วล่ะ
เห็นกูสิ เห็นกูสิเห็นกูสิ
กูซ่อมบนลานเหล้าอยู่
ไม่โดน <laughs> เอาอีกโดนอีกแล้ว
นี่ไงเร็วไปเร็วไปอย่าอย่าลบตรงนั้นห้องใต้ดิน
แล้วไป จริง
อุ๊ยเอาว่ะเอาว่ะ หนังสดหนังสดว่ะ
เอาว่า ไม่เธอเธอไม่ได้แดกกูหรอก
ขอห้าสิบวิขอห้าสิบวิ
เธอไม่ได้แดกฉันหรอก เธอไม่ได้แดกฉันหรอกนะ เธอจะ แดกฉัน
ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว ขอยี่สิบวิยี่สิบวิ เขาบิงตามมึงอยู่ เนี่ยน่าจะซ่อมอยู่เหมือนกันแหละ
ไม่โดน
เก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้วจะเสร็จแล้วจะมีอะดรีนาลีนปะไม่มีปะ
ไม่มี
หาย
กูกรีดจนคุณน้ำตาไหลแล้ว
อุ้ยเนี่ยมีย่อเร็ว กูเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออเธอ กูกำลังจะแข่ง
กูไปเปิดประตู
วะ
ฝั่งร้านเหล้าอยู่อ่ะ
เฮ้ยแต่ผมครั้งแรกนี่นะไม่เป็นไรหรอกเธอ ไว้วันนี้สี่เครื่องว่ะไม่สามเครื่องสองเครื่อง
จริง
ได้กี่เครื่องก็ไม่รู้
เออประมาณสองสามเครื่อง
แต่เนิร์สก็แอบกากอยู่นะเธอ
เขาไปทางไหนอ่ะ เนี่ยเปิดประตูอยู่ปะ
เหมือนเปิดอยู่อะมันอยู่ฝั่งไกลหมดเลยอะทุกคนเปิดทั้งคู่เลยอะอ๋อเนี่ยย่ออยู่
อืม
ไม่ได้เปิด
อ๋อ เออเนี่ยมันสายย่อมันมีย่อเร็วกูเห็น
เขาเฝ้ากูแรงมาก
แต่ไม่มีโนวันเนาะเพราะว่าถ้ามีมันเขาเขาน่าจะขึ้นนะ
ไม่มี เขาเฝ้าจริงจังมาก
เนี่ยเนี่ยไปไปช่วยอยู่ไหมอ่ะ
ไม่เปิดเปิดประตูเพิ่งเปิดประตูกูถามจริง กูไม่อยากจูกแล้วนะเธอ
กูไม่มีบอลรถไทม์อ่ะ แต่มึงอ่ะมีเท่านั้นถ้าถ้ากูช่วยมึงอ่ะแล้วเราเราเรากูโดนแทนอ่ะมึงก็ช่วยกูโอ้อีเนียเปิดเลยวะ
มี อินเดียวิ่งไปเลยอ่ะ น่าจะหักเหความสนใจมั้ง
วิ่งนะมึงวิ่งนะ อีควายมัน เขาวิ่งตามกูอยู่แล้วนะ
เนี้ยไม่ทำอะไรเลยกูถามจริง มันย่อแบบโง่มากเลยอ่ะ
อีเนียเนี่ยมันไล่กูอยู่เนี่ย เนี่ยวิ่งไปช่วยละ
วิ่งเหรอไอ้เหี้ย
วายวายไม่ถึงวายวายวายกูถึงประตูแล้วกูชี้หน้า
กูตายแม่งเลยไอ้สัตว์เลยน่ารำคาญ
เนี่ยยังไม่ช่วยอีกเหรอ
คือมองมันฮิวให้กูก็ได้อะไม่ต้องมายุ่งกับกูเลย ตายได้ปะ
ประตูอีกฝั่งหนึ่งเปิดได้อะนะอ่าอีกอีกฝั่งหนึ่งอะอยู่ด้านถ้ามึงตรงไปแล้วซ้ายอะจะมีประตูอยู่
น่ารำคาญ กูรำคาญมากเลยอ่ะ กูตายเลยได้ปะ
<laughs> มึงไปออกประตูก่อนเอามึงอยู่คนเดียวเหรอ วิ่งได้วิ่งได้ มึงหา <laughs> ไม้โดด
แม่งเอ้ย
เยี่ยมมาก
แม่งเอ้ย เที่ยวมากเลย
จริง
ไม่ได้สตันอะไรแต่กูต้องตัดส กูขอได้ป่ะกูขอด่านเนี้ยได้ป่ะ what the fuck เนี่ย
<laughs>
เนี่ย เอ็น ไอ เอ ป่ะ
เอ็น อี เอ Shadowborn ใส่ไปทำไมวะเนี่ย เฮกรูน แล้วเจ๊กแบบใส่แบรนด์นิวพาร์ทไปด้วยนะแต่แบบ <laughs> แต่แบบไม่เล่น <laughs> งงแป๊บ
ไอ้ช่างมันกูออกมาแล้ว what the fuck เฉยๆไม่ยอมฮิวกูอ่ะงงมากเลยอ่ะกูกูกับบอสอุตส่าห์จุกทั้งชีวิตเพื่อมึงให้ซ่อมเครื่องมึงโดนคุกแค่ครั้งเดียวแต่มึงก็รอดทุเรศที่สุดในโลกเลย
เออ จริง
แล้วมึงโดนกูแรงสิบสี่ทุเรศ
จริง <laughs>